น้องใกล้ น้อง ซึ่งก็มีน้องชายคนนึงเป็นบ่อน้องมาวิ จะไม่มีความเป็นธรรมกับที่ว่าลูกได้ถูกทำลายซึ่งตอนนี้เขาก็ฝ่ายเขาก็ ไม่ได้ติดต่อมาเลย ซึ่งฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ติดต่อมาว่าให้ผมไปทำแบบนี้มั้ง ที่ได้ ลูกได้สูญเสียตำรวจก็ยังหาหลักฐานวันนี้ผมก็ยังก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้
ตอนนี้เรายังข้องใจในส่วนของไหนบ้างครับในส่วนของคดี
ยังข้องใจในส่วน คดี ตำรวจก็ยังบอกว่า กำลังไว้ผมไปก็กำลังหา สำนวนอะไรนั่นแหละ หาสำนวนหาหลักฐานหาพยานอยู่ แล้วผมก็ไม่สบายใจ ให้มันเรื่องมันเงียบอ่ะ มันเงียบไป
ก็บอกแค่นี้บอกสั้นๆแค่นี้ว่ากำลังหาสำนวนหาหลักฐานหาหลักฐานอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับครับเดี๋ยวถ้าว่าได้แล้วเขาจะโทรมาบอก
แต่เราทราบแล้วใช่ไหมว่าคนยิงเนี่ยถูกจับแล้ว
ทราบแล้วว่าคนยิงถูกจับแล้ว
ครับ สิ่งที่เราไม่สบายใจคือ เรื่องของคดีจะไม่ถึงที่สุดหรือว่ายังไง
เรื่อง ครับครับเอาใจอยากเอาให้ถึงที่สุดครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คนหนึ่ง สามคน
เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ
ครับซึ่งลูกชายนี่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว เขาไปทำงาน
มีลูกกี่คน
มีลูกสามคน
3 คน
ลูกชายมีลูกสามคน มี6 ขวบ 4 ขวบ
4 ขวบ
6 ขวบ 4 ขวบ 2 ขวบเรื่องการเยียวยา ให้ทาง ฝั่งผู้ต้องหามาดูแลบ้าง เพราะลูกชายกับลูกทั้งสามคน คนช่วยทำงานในบ้านก็มีลูกชายก็คนที่ว่าช่วยทำงานอยู่
ผมเป็นคนตัดนี่เลยพี่แต่ว่าผมคนชวนน้องๆไปทำงาน
อื
นี่เป็นหัวหน้าพูดง่ายๆก็เป็นหัวหน้า
ม
เหมือนผมชวนน้องๆไปทำงานนะครับผมรับงานมาจากบริษัทอีกทีน้องฟิวเนี่ยเขาอยู่กับผมสองปีเข้าปีที่3แล้วครับ
ชวนน้อง
คือไปไหนก็คือหน้าใต้ไปตัดทุเรียนเขาก็ไปกับผมนะครับ
อืม ครับ
วันนั้นวันที่เกิดเหตุอะพี่ผมก็ ชั่งทุเรียนเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็แยกผมตอนแรกผมนั่งคุยกับเจ้าของบ้านอยู่ผมก็แยกย้ายไป ผมก็ไปขอบินจากคนจดตาชั่งนั้นนะ
ตอนนั้นตัดทุเรียนแล้วเสร็จแล้ว
ขอบิน ตัดเสร็จหมดแล้วไม่มีปัญหาอะไรพี่ก็ผมก็เห็นไม่ได้เถียงไม่ได้ทะเลาะวิวาทอะไรกันผมก็เลยเอาบินเนี่ย ไปคิดบินไง คิดบินแล้วก็ผมนั่งหันหลังให้พี่มันกับที่เกิดเหตุอ่ะผมหันหลังให้ไงผมก็เลยไม่เห็นว่าใครมันทะเลาะวิวาทกัน แต่ตอนที่ว่าผมเห็น คือได้ยินเสียงปืนแล้วก็ผมวิ่งเข้าไปอะพี่ ผมได้ยินเสียงปืนแล้วผมวิ่งเข้าไปที่น้องเขาอะ วิ่งเข้าไปแล้วก็ผมก็ ตอนนั้นอะมันชุลมุนมากพี่
ระยะห่างที่เรานั่งคิดบินอยู่กับจุดเกิดเหตุไกลกันไหม
10 เมตรน่าจะได้พี่
มา10 เมตร
ครับประมาณ 10 เมตร
ได้ยินเสียงปืนกี่นัด
ฟังไม่ทันเลยพี่
แต่เยอะใช่ไหม
เยอะอยู่ครับแต่ไม่รู้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทั้งหมดกี่นัดนะ
คือจังหวะที่ถูกที่เกิดเหตุเนี่ยเราไม่เห็น ใช่ไหมฮะ
เห็นตอนที่ว่าได้ยินเสียงปืนอ่ะพี่ได้ยินเสียงปืน
เสียงปืนแล้ว
แล้วก็ผมก็วิ่งเข้าไปตอนตรงนั้นนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วก็ผมก็ ช่วยน้องอีกคนนะครับน้องอีกคนมันจับกดอยู่พี่
ได้เห็นสภาพตอนนั้นคือไง
ผมยังไม่เห็นเลยพี่ว่าน้องอ่ะโดนยิง ผมเห็นน้องอีกคนนึงคนที่ว่าไม่เสียชีวิตนะพี่โดนยิงก่อน แล้วก็ผมวิ่งเข้าไปจับพอจับถึงก็เอาปืนได้แย่งปืนได้พี่
คือวิ่งเข้าไปจับคือจับคนยิงใช่ไหม
ครับ แย่งปืนได้แย่งปืนได้ทีเนี้ยผมก็เหลือบเห็นน้องเขาเนี่ยนอนคว่ำหน้าผมก็วิ่งเข้าไปหาน้องพี่ หาน้องคนนี้ครับพยายามยกขึ้นรถพาน้องไปโรงพยาบาลนะพี่
ตอนนั้นเขาถูกยิงที่ไหนที่เราเห็นนะ
ผมไม่เห็นเลยพี่ว่าถูกตรงไหนมั่งแต่ผมเห็นว่าน้องอะคว่ำหน้าอยู่แล้วพี่
ข้างหน้าแล้วก็มีเลือดแล้วตอนนั้นเลือดออกมากแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหม
เลือดเป็นกองเลยผมเห็นนะแล้วผมรีบวิ่งไปหาน้องไปช่วยน้องนะครับ
ถูกยิงทั้งหมด3 คนใช่ไหม
3 คนครับ
เสียชีวิต2
ครับ
แต่ว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1ใช่ไหมเสียชีวิตโรงพยาบาล1แล้วก็เจ็บ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาเสียชีวิตตรงนั้นไหม
แต่ ลูกชายเนี่ยเสียตรงนั้นเพราะว่า น้องอีกคนเนี้ย ในใบนู้นก็เสียที่สวีคนนึง
ครับ
น้องดีเวอร์
นั่นแหละผมก็คือผมไม่ทราบเหมือนกันพี่ว่าเขาเสียชีวิตตรงนั้นไหมเพราะว่าผมก็รีบไงพี่ผมรีบเอาน้องมาโรงพยาบาลอย่างเดียว
แต่ ผมก็อยากรู้ว่า
รู้ไหมว่ามันเกิด
ใครยิงใครก่อน
น่าจะยิงน้องเต๋าก้อนครับ ยิงคนที่ว่าไม่เสียชีวิตนะพี่เพราะว่า ตอนนั้นน่ะ น้องเนี่ยเขา เหมือนเขาผมยังไม่เห็นไงเหลือบเห็นคือเขายิงคนที่ว่าไม่เสียชีวิต
อืม
แล้วน้องเขาเนี่ยเข้าไปช่วย
อ๋อ
น้องเขาเข้าไปช่วยคนที่ถูกยิงครับ น้องเขาเนี่ย เหมือนว่าเข้าไปช่วยคนผู้ที่
น้องฟิวเข้าไปช่วยคนที่ถูกยิง
ครับ
ตอนนั้นยิงก้มไปแล้วสองยิงไปแล้วสองใช่ไหม
ตอนผมเห็นน่ะยิงคนเดียวคือยิงน้องคนที่ว่าไม่เสียชีวิตแล้วก็น้องคนเนี้ย
ครับ น้องฟิววิ่งเข้าไป
วิ่งเข้าไปช่วยเขาช่วยเพื่อนเขาครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
คนยิงเนี่ยเขา พี่ชักชวนเข้ามาด้วยปะหรือว่ายังไงถึง
ก็ผม
ทำไมผมได้เข้ามาด้วยร่วมทีม
มีคนตัดแค่3 คนพี่แล้วว่าผมตัดทุเรียนเหมือนว่าวันนี้ผมมีคนตัดน้อยผมก็เรียกชุดเสริมมาช่วยแบบนั้นนะครับ
ชุดเสริมก็คือคนยิง
ก็คือเขาเป็นพวกคนรับจ้างทำงานแบบนี้ครับ
เรารู้ เราทำไมเราได้ติดต่อคนยิงมา ติดต่อ
ผมเขามากับคนชื่อตีอีกคนนึงครับคนชื่อตีติดต่อมาให้ครับ
มาช่วยงาน ซึ่ง
ให้มาทำงาน
ตีนี่ใคร
ตีนี่เป็นคนจันทร์ครับ แต่คนจันทร์คนนี้เขาทำงานอยู่กับผมที่จันทร์เมื่อตอนฤดูจันทร์นะครับ
เราก็รู้จักตีเหมือนกัน
รู้จักตีแต่ว่าคนนี้ผมไม่รู้จักเพราะเขามาในนามคนนั้นเขาพามาว่าช่วยตัดทุเรียนเพราะผมรีบไงพี่รีบอยากให้มันเสร็จแปลงนี้ไง แบบนั้นแหละครับ
วันที่เกิดเหตุนัดเจอกันที่สวนเลยหรือว่านัดเจอกัน
ไม่ครับเจอที่ปั๊มปตท
ปั๊มปตทแล้วรวมทีมกันที่นั่น
ปตท ครับผม
แล้วก็มาที่สวนที่เกิดเหตุบ้านเกิดเหตุ
ครับ ครับ
ตัดเสร็จแล้วใช้เวลาตัดตรงนั้นนานไหม
วันหนึ่งนะพี่
ทั้งวันเลยใช่ไหม
ทั้งวันเลยครับ
พอเกิดเหตุช่วงประมาณกี่โมง
ประมาณ เกือบทุ่มมาพี่
เกือบทุ่ม
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นครับประมาณที่ว่าเกิดเหตุนะ
ครับ หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคนยิงตอนนั้นคนยิงอยู่ยังไงแบบไหน
คนยิง ผมก็แย่งปืนได้แล้วก็ มันยืนอยู่งั้นแหละพี่มันยืนแล้วก็ผมวิ่งผมเห็นน้องเขาเนี่ยซุดหน้าแล้วก็ผมวิ่งไปเอาน้องเขาไง จากนั้นก็มันผมก็พาน้องโรงพยาบาล ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
ตอนนั้นเราก็เก็บปืนของคนยิงไว้ใช่ไหม
เก็บครับ
เก็บไว้ใช่ไหมตอนนั้น
ก็เพราะผมเข้าไปแย่งได้มาไงพี่
คนยิงได้พูดอะไรไหมตอนนั้น
ไม่ได้พูดอะไรนะครับผม
ไม่พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรครับ
แล้วหลังจากนั้น เขาก็หนีใช่ไหม
หนีครับ
หนี อ๋อไม่มีการชกต่อยกันมาก่อน
ไม่มีครับไม่มีการชกต่อยไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยพี่
อยู่ๆแล้วยิงเลย
ครับ
ไอระยะเวลาที่การทำงานของทั้งวันเนี่ย ที่อยู่ได้ไหมอยู่ทั้งวันไหมอยู่ทั้งวันเหรอ
อยู่ทั้งวันเลยครับพี่ ผมอยู่กับพวกน้องเนี่ยทั้งวันเลยผมไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็เวลาตัดทุเรียนก็แยกโซนกันตัดไม่ได้ว่ามาทะเลาะวิวาทอะไรตอนตัดทุเรียนไม่มีเลยพี่ ไม่มีเลยครับ
ก็หมายความว่าการทำงานเนี่ยอยู่ในสายตาเราตลอด
ใช่ครับ ที่ผมไม่ได้มองก็คือแค่ผมไปคิดบินแค่นั้นเองพี่
จังหวะที่ห่างสายตาไปนิดเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวกับเจ้าของบ้านน่ะผมนั่งคุยอยู่กับเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของบ้านเดินเข้าบ้านผมก็เดินไปคิดบิลแค่นั้นเองครับ
สงสารเนาะค่ะ เขา ไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างเงี้ย แล้วไหนจะลูก เขาถามหาพ่อเขาทุกวันอีกอะ เราก็สงสารอะ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันเสียใจไปแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้มีลาง บอกเหตุอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะก็ ไปส่งทำงานปกติเพราะหนูจะไปส่งที่บ้านพี่เขาอะค่ะขี่มอไซค์ไปส่งตอนเช้า
อืม
ทุกวันเวลาส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จก็ไปส่งเขาไปทำงาน ก็ปกติไม่ได้มีอะไร พอตอนเย็นหนูก็โทรหาเขา ตอนประมาณ6 โมงกว่าๆหนูว่าจะถามว่าจะกลับหรือยังอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้รับ เลยพอวางโทรศัพท์ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มีน้าวิ่งมาบอกว่า ฟิลโดนยิงตายอะไรเงี้ยค่ะครั้งแรกหนูก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นเขาอะ ใช่ แล้วก็พากันไปโรงพยาบาลค่ะ พอเห็นศพแล้วก็ สงสารอะ คนเดียวโดนตั้ง5
ทำไป
นัดนะพี่
อ๋อ น้องฟิวโดนยิง5 นัดเลยเหรอ อืม
โดนบริเวณไหนพอจำได้ไหม
มีปากค่ะเข้าท้ายทอยแล้วก็ช่วงหน้าอกแล้วก็หลังเนี่ยค่ะ ใช่
อืม
แล้วก็น่าจะยิงใกล้อะเนาะเพราะว่ากระสุนมันไม่มีฝั่งใดเลยมันทะลุออกหมดเลยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องฟิวได้คุยอะไรให้ฟังบ้างไหมว่า
ไม่นะคะ
ได้
ไม่ได้คุยก็คุยกันเรื่องปกติธรรมดาที่บ้านอะไรเงี้ยพอไปตอนเช้าหนูก็จะถามวันนี้ตัดที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็วันก่อนก็ไปตัดสุราษฎร์วันนี้หนูถามเขาก็บอกไปตัดแถวชุมพรเงี้ยค่ะ ก็บอกไม่ถูกกับพี่นอกจากเสียใจเลย
ที่ข้องใจอ่ะทำไมคะลูก
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่รู้ว่าลูกตายอ่ะแล้วทำไมทำศพตั้ง2 คืนไม่มีใครมาติดต่ออะไรเลยอ่ะ คนที่ก่อเหตุอ่ะ ไอ้ทางตำรวจเราก็เข้าใจเขาต้องทำตามหน้าที่แต่ถ้ามาความรับผิดชอบของพ่อแม่คนที่ทำอ่ะ ทำไมเขาไม่มาดูเลย2 ศพ แล้วศพที่อีกศพนึงก็น่าสงสาร ภาระลูกเขาต้องเป็นหัวหลักอ่ะเหมือนที่นี่ เขาเป็นหัวหน้าหลักของครอบครัวของพ่อแล้วก็ครอบครัวของเขา เขาเป็นคนที่รับผิดชอบในครอบครัวเขาต้องวัยกำลังทำงานกำลังช่วยพ่อช่วยแม่ แล้วมาหมดเขาตรงนี้
นี่ที่เขียน
แล้วไม่มีใครที่จะ
ที่เขียนมันไปเหลอย่าไปนี่ไปใต้ไง
ญาติเขาอะ ไม่มาเลยไม่มาดูดำดูดีเลยแม้แต่มางานศพหรือว่า
ไม่อันนี้ใบแรกเลยใบตัวจริงเลย
ไม่หาย
มา
ไม่เหล
ให้ความว่าเสียใจอย่างเงี้ยไม่มีเลยเงียบไปเลย
นี่ที่เขียนที่ว่า โอ้ไม่ใช่
มันเป็นเพราะอะไรอะ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขายนี่เธอ
เรื่องไม่ถึงหรือว่าญาติเขาไม่รู้
เนี่ย
ทำไมอะคนชีวิตคนทั้งคนอะ
เวลาเริ่มต้น เรื่องมาที่มันเสียชีวิตเนี่ยเหลือนะ
มันไม่มีอะไรที่มาให้เรา
เนี่ยที่เหลือที่ว่าเลือดออก
หวังอะ ว่าเขาต้องมาดูแลหรือมาดูครอบครัวคนผู้เสียหายมั่งสิไม่ใช่
อันนี้หัวใจล้มเหลว อันนี้การเต้นของหัวใจอันนี้เขาเพิ่งเพิ่ม
เงียบอย่างนี้
ไปใหม่
ไม่นึกเลย ว่าจะมาโดนกับตัวเองอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้ว ภาระที่ข้างบ้านก็ ดูดิ ลูกก็สาม กำลังจะวัยกำลังจะเติบโตกำลังจะเรียน อีกไกล มาหมดไปอย่างเงี้ย แล้วเรื่องก็เงียบเลยหรือว่าตำรวจเขาไม่ได้สืบเลยเหรอว่าเขาคนที่ไหนจังหวัดอะไรมีพ่อมีแม่ไหมช่วยประสานงานให้หน่อย นี่ไม่มีเลย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ แต่ที่นี่ดูสิ สองศพและหมู่บ้านเดียวกัน ใกล้เคียงกัน แต่คนนู้นก็ทำที่วัดคนนี้ก็ทำที่นี่ที่นี่ที่บ้านแต่ถ้ามันมีหน่วยมีพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุน่ะ เคยมาให้กำลังใจมาดูได้ไหม ว่าเขาอยู่ยังไงเขาสูญเสียยังไงของเสาหลักในครอบครัว มัน รู้สึกว่าท้อเลยอ่ะ ท้อใจ ลูกเราทั้งคน ยังคิดเลยว่าเดี๋ยวนี้มันยังไงแล้ววะ ลูกชีวิตคนนี้ไม่มีค่าแล้วเหรอ
ในส่วนของคดีตรงนี้คุณแม่คิดว่าไงบ้างในส่วนของคดี
คดี ก็ไม่รู้เลยเพราะตำรวจก็ไม่เคยมาในงานเลยไม่ได้มาบอกเลยว่า คนร้ายตอนนี้กำลังเดินคดียังไงนะจะทำต่อไปคือไม่รู้ข่าวอะไรเลย แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้มางานไม่ได้เข้าในบ้าน เจ้าของผู้เสียหายนี่เลย
ติดต่อกลับมาบ้างไหมครับเจ้าที่ตำรวจไม่มาเลย
ไม่มาไม่มีได้ติดต่อเลยค่ะตั้งแต่ ญาติไปรับศพที่โรงพยาบาลแล้วก็มาแล้วก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ผลชันสูตรนิดนึงครับ ยังไงฮะตอนแรกยังไงผลชันสูตรยังไงบ้าง
ให้หมูที่บ้าน
ผลการพิสูจน์อ่ะ
อันนี้มันเป็นผลการตายนะคะ
ผลการตาย
การตาย
ผลการตายของโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ เขาจะเขียนว่า หัวใจล้มเหลวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะเขียนเป็นหัวใจล้มเหลว แล้วก็เหมือนการเต้นของหัวใจ สาเหตุของการเสียชีวิตอะค่ะ เหมือนเลือดออกเยอะอะไรแค่เนี้ยเองค่ะ แล้วพอหนูไปแจ้งตายคือมันแจ้งไม่ได้ เพราะว่ามันมีสำนวนคดีของตำรวจ ตายเพราะว่าถูกยิง แต่อันนี้คือการ เหมือนหัวใจล้มเหลวอะค่ะ ก็แจ้งตายไม่ได้ก็เลยต้องไปทำใหม่อีก เพื่อที่จะเอาในเนี้ย
อืม
ให้หมอยืนยันว่า สาเหตุการตายคือจากการถูกยิงจริงๆอะค่ะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าการลงอย่างนี้น่ะมันเป็นผลกระทบกับคดีไหม
ใช่
เพราะว่าลูกเรายิงแล้วมาลงอย่างนี้ เรากลัวว่า
ไม่ได้
คดีจะไม่ถึงไหนไงเพราะว่าผลหมอออกมาอย่างนี้น่ะโดยที่ว่าลูกเรายิงจนทะลุทั้งหน้าทั้งหลังแล้วคุณมาบอกว่าเลือดออกเยอะแล้วหัวใจวายอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปในรูปคดีอ่ะมันจะไม่ง่ายไปเหรอ เรากลัวอย่างนี้แหละค่ะกลัวมันจะเงียบมาหรือกลัวเรื่องจะเงียบ
กลัว ผู้ก่อเหตุไม่ได้รับโทษถึงที่สุดใช่ไหมฮะ
นั่นไม่อย่าเราอยากให้เอาถามที่ว่า
ใช่
ตั้งสองชีวิตน่ะแล้วยังอยู่โรงพยาบาลไม่รู้จะ50-50อีกคนน่ะเขาแค่ติดคุกตามกฎหมายพอได้เวลาก็หลุดออกมาแล้วก็มาก่อเหตุอีกเหรอ
สองชีวิตยังติด
อยากให้ได้รับโทษให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
แล้ว ให้ถึงที่สุดและต้องครอบครัวของเขาต้องมารับผิดชอบคนที่ สูญเสียค่ะ แล้วเนี่ยพอหมอออกมาอย่างนี้กลัวค่ะกลัวคดีเงียบค่ะ พอเขาหาว่าได้ขออ้างตรงนี้ เราก็คือคดีไม่เดินเราก็เลยขอไปขอใหม่
แก้ไขแล้วตอนนี้แก้ไขแล้ว
มีการแก้ไขแล้ว
แก้ไขแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะแก้ไขแล้วแต่ตอนแรกเงียบเลยแล้วมาเห็นก็เลย
แก้ไขแล้ว
เรา มันซ้ำมันไม่แน่นนะ มันเหมือนธรรมดา แต่จริงมันไม่ใช่ถ้ามาเห็นสภาพลูกแล้ว ยิงจนข้างทะลุหลังแหละแล้ว เลือดออกข้างหน้าข้างหลังอ่ะเลือดนี่เลนเลย แล้วจะมาลงคุณลงว่าหัวใจล้มเหลวกับเลือดออกมากนี่มันง่ายเกินไปไหมสำหรับ ปากกาของหมออ่ะ ต้องนึกถึงจิตใจของพ่อแม่คนที่ตายสิคุณเขียนอย่างเงี้ย แล้วผลกระทบมา ถ้าเรื่องมันถ้าไปถึงสู้คดีเรื่องเงียบอ่ะ ลูกหนูไม่ตายฟรีเหรอชีวิตคนทั้งคน เวลาคุณเซ็นอะไรเขียนอะไรอ่ะ กรุณาดูต้นเหตุต้นผลให้ดีและความรู้สึกของผู้เสียหายด้วย ไม่ใช่คุณเขียนอย่างนี้แล้ว มันง่ายเกินไป ต้องหาความยุติธรรมให้คนเสียหายด้วยสิพ่อแม่ของคนเสียหายด้วยไม่ใช่เขียนด้วยความรู้สึกของหมอของปลายปากกาของหมอต้องนึกถึงจิตใจของคนสูญเสียด้วย ลูกทางคนและเสาหลักของครอบครัวด้วยและภาระที่จะต้องรับผิดชอบลูกอีก3 คน แล้วใครจะทำใครจะเลี้ยงอ่ะ พ่อกับแม่ก็อายุป่านนี้แล้วลูกยังเล็กกว่าลูกจะใหญ่อ่ะ ปู่กับย่าไม่ตายก่อนเหรอแล้วใครอ่ะ ใครจะดูแลต่อล่ะ มันง่ายจังเขียนน่ะ ถึงสมมติว่าถ้าถึงตำรวจแล้วถึงศาลน่ะเขาพิจารณาแค่คำร้องคำตรงนี้ มันจะสู้ได้เหรอ มัน แล้วคดีก็เงียบล่ะ ลูกหนูก็ตายฟรีมันไม่ใช่มันง่ายเกินไป สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่สำหรับชีวิตของคน มันไม่ใช่เลย
นี่เป็นใบเก่านะ
ค่ะ
ครับไม่เอาแต่ใส่เอกสารไว้
ก่อนแก้
เลยไปแก้ใหม่
มันเขียนภาษาอังกฤษมันผมก็แปลให้
นี่เป็นใบใหม่นะ
ใจเหมือนผมนะผมไม่แปลโทเหมือน
จ้าจ้า
ที่โรงพยาบาลแก้ไขแล้วก็ไม่ได้ไปที่โรงพักเลยว่าหมอว่า
ปลัดเขาทำให้เลยไงเขาบอกไม่ต้องไปเอาแล้วก็ได้
แล้วก็พนัด ให้พนัดว่าทำได้เลยเนี่ย
หลักการหมอก็เงียบอ่ะ
ไม่รู้คดีอื่นแต่ถ้าคดีอื่น
น่าจะประมาณ9ครับ
ตอนนี้นี่
นี่ตำรวจลงเค7เองครับ
เบื้องต้นไหมเบื้องต้นลง
ลง
เจ็ดไป
ครับเบื้องต้นลง7แต่ว่าจริงๆน่าจะประมาณ9ครับแล้วก็เมื่อ
เจ็ดค่ะ
เก้า
วาน
ทำไมเราคิดว่าเป็นเก้า
เพื่อเมื่อวานเจ้าของบ้านพบพวกพบปลอกกระสุนอีก
เพิ่มเติมอีก
ครับแต่ผมไม่แน่ชัดว่าเผื่อพบเป็น9หรือ8นะแต่ว่าพบพวกกระสุนหนึ่งหัวแล้วก็พบปลอกลูกปืนหนึ่งไม่รู้ว่าปลอกหรือซ่องครับผมไม่แน่ชัดแต่เขาแจ้งผมมาไปนั้นครับได้เอามาประกอบหลักฐานให้ตำรวจนะก็ว่าไม่มีครับ
ไม่รู้ถึงหมดสภาพ
ท่านไปเลยเมื่อคืน
รู้มันยิงไหม
มีพี่น้องมีอะไรก็เราไม่รู้เรื่องเลย
ครับ